พรจากหลวงพ่อขึ้นมงคลครับภายในบริเวณ
มาแล้วครับพระนะฮะ ล่องแพมานะครับ เพื่อที่จะมารับบาตรนะฮะกับ
โบสถ์มหาอุดนะโบสถ์กระเบื้องดินเผาครับขึ้นบันไดไปประมาณเจ็ดสิบหกขั้นนะท่านจะเข้าไปร่วมทำบุญหรือสมทบทุนนะครับในการสร้างเจดีย์บรรจุอัฐินะครับอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อบุญเลิศบริเวณด้านในวัดก็สามารถทำได้นะส่วนด้านหน้าแห่สุดนะครับตอนนี้สวมเสื้อสีแดงขาวนะครับทำหน้าที่ถ่อแพอันนี้คือท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่พัทรพงษ์วงศ์กิจเกษมนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านท่ามะขามแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นผู้นำชุมชนนะครับในการ
ญาติโยมนะที่จะมารอใส่บาตรกันมากมายเลยนะครับ นี่ครับเป็น unseen นะครับ เป็น unseen เลยนะครับ
ร่วมกันก่อตั้งตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวหลังจาก ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยถ้าท่านใดจะถ่ายภาพกับท่านผู้ใหญ่บ้านก็สามารถถ่ายได้นะครับก็ขอให้ท่านอดใจรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับนึกถึงลำดับขั้นตอนนะครับการปฏิบัติไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะทำการตักบาตรนะครับก็จะมีการกล่าวคำถวายก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
นะ นั่นแหละครับ พระก็มาเตรียม ใส่บาตร
ครับสำหรับลำดับต่อไปครับก็ขอให้ท่านครับนั่งลงให้เรียบร้อยครับตั้งจิตตั้งใจเลยครับจะเป็นการกล่าวคำถวายครับก่อนที่จะทำบุญตักบาตรร่วมกันครับลำดับ
นะครับตลาดโอป่อยนะฮะมีคนมาดูกันมากมายเลยนะฮะมาใส่บาตรกันตอนเช้านะฮะ เข้าไปดูด้านในกันนะครับ พระลงมาบิณฑบาตกี่โมงลงแล้วเหรอ ลงแล้วใช่ไหม โอเคนะครับเราจะมาดูนะฮะว่า วันที่มาเที่ยวราชบุรีนะจะมา ใส่บาตรกันนะฮะนิยมมาใส่บาตรตอนเช้ากันนะฮะ แล้วก็เป็นตลาดนัดนะครับ คนเยอะมากครับ นะฮะมีอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะครับ นะฮะ ใส่บาตรกัน อันนี้จะรอใส่บาตรกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถ่ายถ่าย นะครับนี่เป็นตลาดโอปอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่รอพระนะครับ พระจะ มานะครับ นี่ฮะ
ขออนุญาตบรรยายนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ครับสี่รูปเป็นพระวัดป่าท่ามะขามซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังท่านครับในช่วงเช้าท่านบางคนบางท่านอาจจะเข้าไปกราบพระนะครับบริเวณด้านในวัดป่าท่ามะขามครับด้านในวัดครับท่าน
ขออนุญาตนะครับ นี่ตลาดโอปอยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี ของเอราวัตทุกคนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับเอ้ยวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันที่เก้านะครับ วันนี้ก็ได้มา ทำบุญนะครับมาที่ตลาด โอปอยนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับเราจะมาพาคณะท่านผอ.นะครับมาใส่บาตรตอนเช้ากันนะฮะเป็นตลาด โอปอยนะครับเป็นตลาดโอปอยมีคนมาทำบุญกันเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเอราวัตจะพาไปดูด้านในนะครับว่าความสวยงามมันขนาดไหนแล้วดูนะฮะที่ลานจอดรถเราจะ เยอะมากแทนที่แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยครับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับอ่าพอวันนี้มาเที่ยวไหนได้อะไรมาครับได้อะไรมาทานบ้าง
ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ
อ่าที่ไหนครับ
ได้ขนมจีบ แล้วก็
มาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนราชบุรี
ราชบุรีปากหม้อขนมจีบ
อ๋อ
ของกะเหรี่ยงค่ะ
ครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้
น่าทานน่าจะอร่อยมาก
คนเยอะเลยนะวันนี้
เยอะมากอร่อยอร่อยมากค่ะ
นะฮะ มีมีเสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ อืมอร่อยนะครับขนมปังหม้อ <laughs> อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์จากหาดใหญ่เลยนะครับ
ราคา ใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่มาจากหาดใหญ่มาไกลมากครับมาจากหาดใหญ่เลย ครับผม
เอาพวกนั้นไปไหนแล้ว
ไปนั่งทานตรงริมริมนู้นก็ได้นะครับ นะฮะซื้อของแล้วก็ไปนั่งทาน ริมริมคลองนะฮะริม อันนี้เป็นอะไรข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูฝอย
หมูทอดกับหมูฝอย
ข้าวเหนียวหมูฝอย
หมูฝอยเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท อ่า
มาช่วยอุดหนุนนะคะ
มาไกลมากเลยนะหาดใหญ่รู้จักไหม
หาดใหญ่ไหมคะ
หาดใหญ่รู้จักหาดใหญ่ไหม ไม่รู้ค่ะ <laughs> โอ้นี่ขนมอะไรนะฮะ หมูปิ้งข้าวเหนียว
หมูหมูนี่ใช่ไหมคะ
โอ้ เรียงคิวกันยาวเลยนะครับ อ่านี่ครับ
ข้าวเหนียวหมู
นะครับตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะมีคนมาดูกันมากมายเลยนะฮะมาใส่บาตรกันตอนเช้านะฮะ เข้าไปดูด้านในกันนะครับ พระลงมาบิณฑบาตกี่โมงลงแล้วเหรอ ลงแล้วใช่ไหม โอเคนะครับเราจะมาดูนะฮะว่า วันที่มาเที่ยวราชบุรีนะจะมา ใส่บาตรกันนะฮะนิยมมาใส่บาตรตอนเช้ากันนะฮะ แล้วก็เป็นตลาดนัดนะครับ คนเยอะมากครับ นะฮะมีอันนี้เป็นบริเวณด้านในนะครับ นะฮะ ใส่บาตรกัน อันนี้จะรอใส่บาตรกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถ่ายถ่าย นะครับนี่เป็นตลาดโอปอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่รอพระนะครับ พระจะ มาแล้วครับ นี่ฮะ
ขออนุญาตบรรยายนะครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ครับสี่รูปเป็นพระวัดป่าท่ามะขามซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังท่านครับในช่วงเช้าท่านบางคนบางท่านอาจจะเข้าไปจำวัดนะครับบริเวณด้านในวัดป่าท่ามะขามครับด้านในวัดครับท่านพรจากหลวงพ่อผู้มงคลครับภายใน
ขออนุญาตนะครับ ตลาดโอปอยนะครับ มาแล้วครับพระนะฮะ ล่องแพมานะครับเพื่อที่จะมารับบาตรนะฮะกับ
บริเวณ โบสถ์มหาอุดครับโบสถ์กระเบื้องดินเผาครับขึ้นบันไดไปประมาณเจ็ดสิบหกขั้นครับท่านจะเข้าไปร่วมทำบุญหรือสมทบทุนครับในการสร้างเจดีย์บรรจุอัฐินะครับอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อบุญเลิศบริเวณด้านในวัดก็สามารถทำได้ครับส่วนด้านหน้าแผ่สุดนะครับวันนี้สวมเสื้อสีแดงขาวนะครับทำหน้าที่ทอแพรอันนี้คือท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่ภัทรพงษ์วงศ์กิจเกษมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านท่ามะขามแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นผู้นำชุมชนนะครับในการ
ญาติโยมนะที่จะมารอใส่บาตรกันมากมายเลยนะครับ นี่ครับเป็น unseen นะครับ เป็น unseen เลยนะครับ
ร่วมกันก่อตั้งตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวหลังจาก ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยถ้าท่านใดจะถ่ายภาพกับท่านผู้ใหญ่บ้านก็สามารถถ่ายได้นะครับก็ขอให้ท่านอดใจรอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับนึกถึง
นะ
ลำดับขั้นตอนนะครับการปฏิบัติไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะทำการตักบาตรนะครับก็จะมีการกล่าวคำถวายก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ พระก็มาเตรียม ใส่บาตร
ครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับก็ขอให้ท่านครับนั่งลงให้เรียบร้อยครับตั้งจิตตั้งใจเลยครับจะเป็นการกล่าวคำถวายครับก่อนที่จะทำบุญตักบาตรร่วมกันครับเรากับภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต
ครับ
ภัตตานิ
เป็นบรรยากาศนะครับตอนเช้านะครับ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆสะ
ใส่บาตรที่โอ๊ะป่อยนะครับราชบุรีนะฮะบรรยากาศดีมากสวยงามมากครับผม
โอโนชยามะ ทุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อาหาตัง พระรัตตัง อายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
เพื่อความประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
และปฏิทาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลละนานเทอญ
และก่อนนานและนานเทอญ
ครับการปฏิบัติต่อไปครับแถวแรกครับลุกขึ้นยืนเลยครับทำการตักบาตรพระรูปที่อยู่ใกล้ท่านได้เลยครับตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ท่านเดินตรงด้านหน้าครับออกทางช่องบันไดทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ
เลยนะครับตักบาตรเสร็จเดินออกด้านหน้าเลยนะครับ ปัจจัยต่างๆ ท่านใดมีความประสงค์ถวายวางแยกด้านนอกนะครับ ไม่ต้องใส่ไปในชะลอใส่ในกระดาษนะครับ
ถ่ายตอนตอนนี้ถ่ายเนี่ยถ่ายแม่ถ่ายพ่อเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไปทีละแถวแถวที่สองนะครับ เดินออกขวามือสุดก่อนเลยนะครับ เข้าด้านในเลยนะครับที่เหลือเดินตามได้เลยนะครับ
นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปนะฮะ
ต้องรีบนะครับรอปฏิบัติไปทีละแถวนะครับ ต่อไปแถวที่สามครับ แถวที่สามเตรียมตัวเลยครับ เดินออกทางด้านขวามือก่อนเลยนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวรอแถวที่สามหมดก่อนนะครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่นะครับ ค่อยๆเดินนะครับพื้นที่
อันนี้เป็นผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนนะครับ
ครับขอ อนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ครับที่จะตักบาตรนะครับก็ขออนุญาตจัดการเลยครับเตรียมของครับหรือเดินมาเข้าแถวได้เลยนะครับณตอนนี้หางแถวครับอยู่บริเวณหลังร้านสกรีนเสื้อผ้าแล้วนะครับก็เรียนเชิญเลยครับส่วนท่านใดจัดเตรียมสิ่งของไว้รอเวลานะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับเรียนเชิญท่านได้เลยครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนี้นะครับมีรอบเดียวนะครับตรงนี้การตักบาตรนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับส่วนท่านใดที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับก็ยังพอมีเวลานะครับจัดเตรียมสิ่งของชะลอสำเร็จด้านหน้านะครับเดินตรงลงด้านล่างได้เลยนะครับเข้าแถวเสร็จเดินต่อลงด้านล่างเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
เออ พอเราก็มา ใส่บาตรนะครับ เออเออเป็นแบบที่น่าจะ
ครับถอดรองเท้าเสร็จเดินตรง
เดินเรียงๆกันไปเนาะ
รับพรนะครับ ต่อไปก็เป็นการรับพรนะเสร็จเนื่องจากใส่บาตรเสร็จแล้ว
โยมทุกท่านเตรียมตัวรับพร
อาภโล ภวิมุตโตสัพพสันตาภวันติโต สัพพเวรมติกันโตเน พุโตจตุวะภวสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโล วินัสตุมาเตภวันวันตลายโยสุขีติอายุโกภวะปิวาทนาสิ เลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุ
ให้สำเร็จลุล่วงไปตามจุดประสงค์ครับที่ทุกคนได้ตั้งใจครับขอบพระคุณทุกคนครับ
พอเวลาร้อนมากๆแอร์เลยเครื่องเย็นแป๊บเดียว
ต้องนะครับ อันนี้เป็นตลาดนะครับ ของชาวบ้านนะฮะที่มา นำมาขายนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น handmade นะครับ ของกินก็มี นะฮะ อันนี้เป็นสบู่ฮะ สบู่ปะ สบู่หรือน้ำหอม
สบู่สบู่
อืม โอ้บรรยากาศดีมากครับ นั่งทานอาหารกันริม อ่าชายคลองนะครับ นี่ครับ ซื้อของแล้วก็ไปนั่งทานนะครับ มีเยอะมากครับ ผัดไทย กาแฟอามันนะ อามันเต้ ทานอะไรครับ
ยังไม่เจอสิ่งที่ถูกใจ
มีอะไรอะผัดอะไรนะ
นี่มี
พอเจอแล้ว เจอนู่นนะกระโพด
อะไรคะ
กระโพดปิ้ง <laughs> พอ
แล้วดูมี
มีของขายหลากหลายชนิดนะครับ ผักก็มีครับ
เนี่ยตรงเข้ามาแล้วเจอ ยี่ห้าเนาะ ยี่ห้า สามสิบ
เจอแล้วครับของแปลกข้าวเหนียวข้าวเหนียวจิ้มน้ำตาลเคี่ยวครับ เขาเรียกว่าข้าวห่อ ข้าวห่อกะเหรี่ยงครับเขาเรียกข้าวห่อกะเหรี่ยงนะฮะ นี่ข้าวห่อกะเหรี่ยง นู่นไปทางนู้นอะ นู่นอะ
ไอหลินก็หาย หลินก็หายไป นู่นหนูมีแวะซื้ออะไรที่นั่นบ้าบิ่น ต้องกินของแปลกนะ
ผักกูด ตรงนะฮะตรง
เดี๋ยวนี้น้ำเยอะขึ้นแต่ก่อนที่มา
ตรง ตรง เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย ต้องมีคนพามาเที่ยว <laughs> เอออะไรนะครับเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นไอศครีมโบราณนะ น่าจะเป็นไอศครีมโบราณนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่โอปอยนะฮะ อืม เครื่องปรุงฮะ เครื่องปรุงเราจะใส่โหลนะฮะ นี่ นี่เครื่องปรุงนะฮะมีพริกมีน้ำส้มมีน้ำตาลมีอะไรนะครับ เป็นเครื่องปรุงฮะ ไม่ครับ <laughs> นี่นะฮะ ที่ตลาด โอปอยนะครับ ก๊งเหน่ง
ซื้อต้องมาขายมั้ง
อ่าเข้ากล้องละเข้ากล้องละโอ้ยน่ารักจัง <laughs> ครับ
เอเอ เอ ให้ติดเขาว่าโป้งเหน่งหน่อย
โอเคครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นอาหารโป้งเหน่งนะ
มามามา
โป้งเหน่งนะครับ คนละโป้งคนละเป้งนะฮะ อ่าพอวันนี้มาเที่ยวไหนได้อะไรมาครับได้อะไรมาทานมั่ง
ตลาดโอ๊ะปอยค่ะ
อ่าที่ไหนครับ
ได้ขนมจีบ แล้วก็
มาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนราชบุรี
ราชบุรีปากหม้อขนมจีบ
อ๋อ
ของกะเหรี่ยงค่ะ
ครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้
ถ้าทานน่าจะอร่อยมาก
คนเยอะเลยนะวันนี้
เยอะมาก
นะฮะ
อร่อยมากค่ะ
มีมีเสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ อืมอร่อยนะครับขนมปังหม้อ <laughs> อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์จากหาดใหญ่เลยนะครับ
ราคา ใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่มาจากหาดใหญ่มาไกลมากครับมาจากหาดใหญ่เลย ครับผม
เอาที่นั้นไปไหนแล้ว
ไปนั่งทานตรงริมริมนู้นก็ได้นะครับ นะฮะซื้อของแล้วก็ไปนั่งทาน ริมริมคลองนะฮะริม อันนี้เป็นอะไรข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูฝอย
หมูทอดกับหมูฝอย
ข้าวเหนียวหมูฝอย
หมูฝอยเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท อ่า
มาช่วยอุดหนุนนะคะ
มาไกลมากเลยนะหาดใหญ่รู้จักไหม
คนหาดใหญ่ไหมคะ
หาดใหญ่รู้จักหาดใหญ่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ <laughs> โอ้นี่ขนมอะไรนะฮะ หมูปิ้งข้าวเหนียว
หมูหมูนี่ใช่ไหมคะ
โอ้ เรียงคิวกันยาวเลยนะครับ อ่านี่ครับ
ข้าวเหนียวหมูอะไรหมดแล้วค่ะ
อ่าได้แล้วนะฮะข้าวเหนียวหมูทอด อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะ คนยาว เนี่ยฮะบรรยากาศดีมาก ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ บรรยากาศ <laughs> อืม
เอนี่ไงนั่นไง
วันนี้วันอาทิตย์ผอไม่ใส่สีแดง <laughs>
ที่สีชมพูค่ะ
นี่ครับ
คิดว่ามันจะจบกันแล้ว
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตลาด อมปล่อยนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ ใครมาเที่ยวมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีพระนะฮะมา ใส่บาตรนะฮะมีอ่า นักท่องเที่ยวนะฮะเตรียมซื้อกระชะลอมนะเรียกกระฉลอมมาใส่บาตรกันพระจะนั่งแพมานะฮะ ครับ แล้วก็มีสิ่งของมีของฝากอะไรนะฮะทำจากชาวบ้านเรานะช่วยกันอุดหนุน แล้วก็จะมีทานน้ำนะฮะ เอราวัตก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ